คือเราทำชั่วมาแล้ว แล้วก็เกิดผล กรรมชั่วมาแล้ว เราล้างบาปได้ ล้างบาปอย่างไร เช่นสมมติว่า ท่าน เจ็บป่วย เป็นโรคร้ายเรื้อรัง รักษาไม่หาย
อืมครับ
อันนี้ให้ให้รู้ก่อนว่าแสดงว่า ชาติก่อนนี้นะ เราอาจจะไปรังแกสัตว์มา
ครับ
อาจจะไปทุบตีสัตว์รังแกสัตว์ทรมานสัตว์มา หลังจากตกนรกแล้วพ้นจากนรกมามาเป็นคน ก็จะเป็นคนมีโรคมาก เหมือนในจุลกรรมวิภังคสูตร
ครับ
ทีนี้ นี่แสดงว่า ตอนนี้บาปตามสนองแล้วนะ เราเรากำลังเสวยผลของบาปแล้ว ต้องเจ็บป่วยต้องนอนติดเตียง ตอนนี้ก็จะให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่ป่วยติดเตียงด้วยนะจ๊ะ คนที่กำลังป่วยหนักรักษาไม่หาย
ครับ
ให้ท่านคิดอย่างนี้ คิดว่า คิดว่าที่เรารักษาไม่หายเนี่ยอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรม โรคเวรโรคกรรมอย่างไร คือชาติก่อนเราอาจจะไปทำกรรมไม่ดีไว้ เช่นเบียดเบียนสัตว์แต่ยังไม่ถึงกับฆ่านะเพียงแต่ทุบตีหรือทรมาน ก็ทำให้ตกนรก พ้นจากนรกมาเป็นเป็นคนจะเป็นคนโรคมาก อันนี้แสดงว่าผลกรรมกำลังตามสนองแล้วท่านจะทำไงดี ท่านให้ทำใจอย่างนี้เลยว่า ถ้าเป็นเวรเป็นกรรมแล้วก็ เราขอชดใช้เลย เอาละเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนที่ที่จะมาตามเอาชีวิตคืนเอาเอาโทษคืน ให้เลยยอมเลย ยอมเลย จะเอาให้เจ็บป่วยยังไงเอาเลย คิดอย่างนี้ คิดยอมนะเราจะเจ็บป่วยยอมเลย เราจะไม่ไปตามคืนตามจองเวร หรือว่าชาตินี้เราอาจจะถูกเขาโกงมา ถูกเขาโกงมาจนหมดเนื้อหมดตัว เราก็คิดอย่างนี้ว่าชาติก่อนเราคงจะไปโกงเข้ามา ดังนั้นชาตินี้เอาไปเลยเอาให้หมดเลย และเราจะไม่จองเวร คือเรารู้ว่าคนนี้แหละมามาโกงแล้วแหละแต่เราจะไม่ไม่ไปจองเวรแล้วปล่อยเลย เมื่อเรารู้ว่าเป็น อาจจะเป็นบาปของเราแต่ปางก่อน พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เวร ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ดังนั้นถ้าท่านยอมซะเจ็บป่วยก็ยอมซะเจ้ากรรมนายเวรจะมาเอาอะไรก็เอาไปเลยเอาหมดเลย ยอม เมื่อเจ้ากรรมนายเวรที่มาทรัพย์โกงทรัพย์สมบัติของเราเอาไปเลย เราจะไม่เรียกร้องคืนเลย นี่แหละคือการล้างบาป
อืมครับ
พอเราคืนเขาได้เนี่ย
ครับ
ดังนั้นเราก็ไม่ไปต้องจองเวรในชาติต่อไป มันก็จบกันตรงนี้
ครับ
นี่คือการล้างบาป ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังป่วยหนักและนอนติดเตียงอะไรก็ตามให้ท่านคิดอย่างนี้เลย เนี่ยใครที่ถูกโกงมาหมดทั้งหมดตัวคิดอย่างนี้เลย ให้
ครับ
ให้เขาเอาให้พอเลย มันจะได้จบเห็นไหมนี่คือการล้างบาป นั่นล้างได้
อืม ขอบพระคุณครับ
เออ